ที่จำได้คือลาพันเซล
อ้าวลาพันเซลไม่ใช่
อยู่บนปราสาท
Disney เหรอ
ไม่ฟังก่อนฟัง ฟังก็ดู barbie เหมือนกันค่ะตามธีมเลยค่ะ
เจอนี่ก็ดู barbie ค่ะ ตามธีมเลยค่ะ
อี barbie คือเป็นนางเอกตลอดอะ
ขอเถียงนะ
ได้เลย
คุณไม่ดู barbie อ่ะคุณไม่รู้เหรอว่า barbie มีมังกรพูดได้
บันค่ะ costume วันนี้เป็นมิกกี้เมาส์
แคทค่ะแคทแต่งเป็นลูกเสือรัสเซลในเรื่อง Up ค่ะ
ฟังค่ะแต่งตัวเป็น barbie ค่ะ
เจอนี่ค่ะ แต่งตัวเป็นลาเจ้าหญิง princess ค่ะ
ขอนิดนึง Disney ค่ะแน่นอน barbie คือกลัวตอนเด็กๆกลัว barbie ก็เลยแบบเอ้ยชอบ Disney มันดูแบบหลากหลายกว่า
แคทตอนเด็กๆดู barbie ค่ะ
ฟังก็ดู barbie เหมือนกันค่ะตามธีมเลยค่ะ
เจอนี่ก็ดู barbie ค่ะ ตามธีมเลยค่ะ
Finding Dory
เจอนี่ได้ดูไหม
เอ้ยไม่ไม่
แล้วดูนีโม่ไหม
เออไม่ไม่ไม่ดูนีโม่เลยอ่ะ
เกิดไหม
Lion King โจยังไม่เคยดูเลยนะทุกคน
ไม่ชอบดูสัตว์หรอหรือแบบหรือว่าเกี่ยวปะ
ก็อาจจะเกี่ยวมั้ง ส่วนใหญ่ถ้าของ Disney ที่ดูก็ต้องเป็นแบบเป็นมนุษย์อะแบบโมอาน่าอย่างเงี้ยแล้วก็โปโคโลโค ถ้าแบบสิงโตพูดได้โจก็จะรู้สึกว่าเออ ก็สนุกแต่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
barbie ก็ไม่ realistic เท่าไหร่
แต่มันเป็นคนไง
แคทเหรอเรื่องล่าสุดน่าจะเป็นไอ้บัซไลท์เยียร์จำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่ว่าถ้าที่ชอบที่ล่าสุดไม่นานมากก็จะเป็นเรื่อง Red Panda
อืม
ฟังฟังฟังดูอะไรโตมาแล้วดูอะไร
ใช่โตมาแล้วคือย้ายย้ายอยู่ Disney ย้ายย้ายก็ถ้าดูล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องลูค่าไหมเคยดูปะใน Disney Plus เอออันเนี้ยดูล่าสุดคือที่ที่ย้ายย้ายทีมอะส่วนหนึ่งคือเราอะเรียนแอนิเมชันมาแล้วทีเนี้ย barbie อะมันไม่ได้ทำแบบเหมือนแบบ Disney หรืออะไรเงี้ยเออที่แบบมีการเออมาโชว์แบบเบื้องหลังให้ดูว่าปั้นยังไง render ยังไงลงสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพวก storyboard เงี้ยแต่ว่าพอเรียนอะมันก็ต้องดูแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยมันกลายเป็นว่าเออแบบเราก็ดูแล้วเราก็ชอบชอบอะไรมาอะไรเงี้ย
Disney มี character ที่หลากหลายมากกว่ามีทั้งสัตว์มีทั้งคนแต่ barbie ก็คือที่บันไม่ดูเพราะบันรู้สึกว่ามันเป็น pattern เดิมๆก็คือมี barbie คนผู้หญิงผู้ชายและผองเพื่อน
ขอเถียงได้ไหม
ได้เลย
คุณไม่ดู barbie อ่ะคุณไม่รู้เหรอว่า barbie มีมังกรพูดได้
โอเคโอเค
โอเคแล้วมันก็จะมีไอตัวตัวเล็กๆที่มันเป็นขน fluffy อ่ะเหมือนเหมือนเฟอร์บี้เลย
อ๋อ Fairy Tail Fairy Tail
แล้วมันก็จะพูด
พอเฟอร์บี้นี่บันก็กลัวนะเฟอร์บี้
ใช่ใช่พวกที่เป็นตุ่มๆไอจุดๆอ่ะเออ
ใช่แล้วมันก็จะพูดอ้าว
ชอบ realistic
ใช่
เดี๋ยวชอบ realistic
มันก็สนุกดี
เฟอร์บี้พูดยังไงนะขออีกรอบ
มันดูเออมันก็แอบแบบน่าเบื่อไม่รู้ว่าอีอี barbie คือเป็นนางเอกตลอดอะแบบให้คนอื่นเป็นนางเอกบ้างเถอะ
มีหักมุมไหม barbie มีหักมุม
อุ้ยสุด
อ๋อเหรอ
แล้วแบบว่านางเอกคือต้องเป็นต้องเป็นคนสวยต้องเป็นแบบยาย barbie เป็นคนเก่งแบบฉันต้องเป็นคนสวยคนเก่งแล้วฉันจะได้เด่นได้ดังเป็นเป็นนางเอกอะไรเงี้ย
เออก็ก็จริงแต่ว่าอันนี้คือข้อดีไงเออก็จริงไม่เถียงกันได้
ข้อดีอะไรข้อดีคือ
แต่ว่าเนี่ยข้อดีก็คือสิ่งนี้นะเพราะว่าเขาเหมือนแบบทำให้ผู้หญิงอะเป็น leadership ได้
แต่ Disney ก็มีผู้หญิงเป็น leadership นะ
เอา
มูลงมูหลานมูลงมูหลานอะไรเขาก็แบบเออให้อยู่นะ
นะตอนนี้เป็นเรื่องทีมเวิร์คค่ะ ไม่มีใครแย่งเลย
ยกแบบไม่มั่นใจก็คงเป็น Toy Story เหมือนเดิม ที่แบบว่าทุกตัวหุ่นทุกของเล่นก็ต้องช่วยกันทำภารกิจบางอย่างแต่ละชิ้นเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาที่จะสามารถช่วย
มันแบบมันช่วยกันเยอะเลยนะแบบว่าเออ
ได้เรียนรู้อะไรได้เรียนรู้อะไร
น่ารักดี
ก็จริง
แล้วก็แบบว่า
ก็คือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะเขาก็แบบเออมีหน้าที่มีจุดเด่นของแต่ละคนที่แตกต่างกัน แล้วมันอาจจะมีประโยชน์ในบางสถานการณ์แต่บางสถานการณ์อาจจะไม่มีประโยชน์แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีประโยชน์ไงเออเออเขาก็แบบเออต้องรอสถานการณ์ที่แบบเขาได้ชายตัวเองออกมา
เอาจริงๆ barbie อะเราเราเราว่าแบบถ้าเป็นเรื่องทีมเวิร์กอะแทบจะทุกภาคเลยนะ เพราะแบบนางเป็นคนมีเพื่อนประมาณนึงใช่ไหมล่ะแบบไม่ถูกกันก็เถอะตอนแรกคือไม่ถูกกันแต่สุดท้ายก็คือแบบตัวร้ายมาทำลายงี้จนต้องแบบมาร่วมมือกันอะอ่ะอาจจะเป็นแบบอัญมณีมารวมกันแล้วก็รวมพลังสู้กับแบบเอ่อตัวร้ายอะไรเงี้ยเออส่วนใหญ่มันจะเออมันจะแนวๆนั้นไงมันก็เลยแบบถ้าเป็นเรื่องทีมเวิร์กเราว่าเยอะ
คำต่อไปคือ การยอมรับความแตกต่างค่ะ
โอ้ยมันมีเยอะอะไรแล้วนึกไม่ออก
barbie barbie
ที่มันสลับตัวกันอะเพราะว่าคนนึงเป็นคนยากจน
อ่ะ
แต่คนนึงเป็นคนแบบเป็นเจ้าหญิงเลย เหมือนแบบฐานะที่ต่างกัน แต่ว่าท้ายสุดเขาก็มายอมรับแบบคนยากไร้ให้เข้ามาช่วยแบบทำงานในราชวังถึงแม้เขาจะยากจนแต่เขาแบบมีศักยภาพในการทำงานสูงมาก
อ่ะฝั่ง Disney ค่ะ
ปรึกษาอยู่
มันมีหลายเรื่องไงเลยแบบเออเอาเรื่องไหนดี
Monsters Inc เพราะว่าแบบเหมือนแบบว่ายอมรับในแบบว่าความแตกต่างสุดท้ายแบบการมาเป็นเพื่อนกับคนได้เปลี่ยนจากเสียงกรี๊ดเป็นแบบเป็นเสียงหัวเราะแทน
ค่ะเฟมินิสต์ค่ะ
โอเค
barbie เริ่มก่อน
barbie เห็นได้ชัดมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ barbie แบบเป็นเจ้าหญิงที่จะปกครองเมืองอย่างเงี้ย
ตัวเอกเป็นผู้หญิงไงหลักๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบความรักก็คือมาเสริม
มูหลาน
ไม่ต้องเตรียมกันเลย จริงๆอ่ะมู่หลานอ่ะเป็น cartoon เก่ามากแล้วมันคิดว่าเป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกๆที่แบบพูดประเด็นนี้ออกมาเลยนะตอนจบของเรื่องอ่ะเขาได้การยอมรับแม้แต่กษัตริย์ก็ก้มหัวให้อะไรอย่างเงี้ยจากแบบความตั้งใจของเขาจริงๆคิดว่า issue นี้มันแบบ impact มากนะตอนเราเด็กๆอ่ะ
เรื่องแรกที่ดูแล้วแบบจำขึ้นใจเลยคือเรื่องที่มันสลับตัวกันเรื่องเจ้าหญิงยากไร้อ่ะเออที่มันมีสองคนอ่ะสีชมพูกับสีฟ้าอะไรเงี้ยสองคนนี้เขาก็จะสลับตัวกันเราก็เลยจำขึ้นใจเพราะว่าเราไว้ดูกับพี่ไว้เปรียบเทียบกันว่าเธอจะเป็นคนยากไร้หรือฉันจะเป็นเจ้าหญิงเออมันเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำกับครอบครัวได้สนิทกับพี่อะไรอย่างนี้
ถ้าแบบนึกมาตอนแรกเลยตอนเนี้ยคือที่จำได้คือลาพันเซล
อ้าวลาพันเซลไม่ใช่ Disney หรอ
ไม่ฟังก่อนฟัง
อย่าลืม
ฟังสิฟังสิก็คือเหมือนฉากที่ประทับใจคือเป็นซีนที่วาดรูปบนผนังวาดไปวาดมาอยู่ๆก็คือแบบเอาแฟนซีเข้าไปได้แล้วก็ไปทะลุตรงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบเชี่ยเจ๋งฉันอยากได้แบบพู่กันอันนี้วาดรูปแล้วก็ทะลุไปได้อย่างเงี้ยใช่แบบฉันชอบน่ารักชอบชอบ
ของมันภาพติดตาเหรอตอนเด็กๆเหมือนเรามีสามพี่น้องใช่ป่ะก็เลยจะชอบดูโดนัลด์ดัก โดนัลด์ดักที่มันมีลูกเป็ดสามตัวที่มันเป็นสีสีสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวใช่ป่ะเราก็จะแบบเหมือนแบบแย่งกันเป็นสีนู้นสีนี้อะไรเงี้ยก็จะแบบเป็น character ประจำตัวแต่ว่าจำเนื้อเรื่องไม่ได้เพราะตอนนั้นเด็กมากแต่ว่าถ้าเนื้อเรื่องถ้าจำได้จริงๆคงเป็น Toy Story ที่เริ่มรู้สึกว่าเราดูหนังแล้วเราแบบจำเรื่องได้แล้ว
ฟางอ่ะเป็นคนดู barbie ใช่ป่ะแล้วทุกอย่างของ barbie อ่ะมันจะเป็นสีชมพูซึ่งแต่ตอนเด็กอ่ะเราอ่ะไม่ได้เป็นคนชอบสีชมพูเว้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าแบบผู้หญิงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเวลาเราดู barbie เราก็จะเลือกเป็นแบบเพื่อนนางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าไม่ฉันจะไม่เป็นนางเอกที่ชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วโตมาเปลี่ยนปะ
ก็เปลี่ยนไม่ได้จำกัดว่าแบบผู้หญิงต้องแค่สีชมพูอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบสีชมพูนะสลับสลับเออตอนนี้ใช่ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มอินกับสีชมพูนะ
ถ้าเป็นของโจก็อาจจะคล้ายๆของพี่ฟางแต่เป็นเรื่องเรื่องของเพศแบบว่าพอเราดู barbie แล้ว barbie มันชอบมีแบบเจ้าหญิงกับเจ้าชายต้องคู่กันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าการที่ผู้หญิงชอบผู้หญิงอ่ะเป็นสิ่งที่แบบอุ๊ยเราทำผิดหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือโตมาแล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อความรักมันแบบหลากหลาย
ทีม Disney มีอะไรบ้างคะ
พี่บันยังไม่ตอบ
ใจเย็น
ของแคทก็ตอนเด็กๆดู barbie เยอะกว่า เยอะกว่า Disney ไอเรื่องแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรงี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลกับกับแคทนะมันก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เราชอบในเรื่องของแบบการผจญภัยหรือว่าแบบไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้
ของมันใช่ไหมถ้าแบบมีผลเรื่อง Disney อ่ะ Disney น่าจะเป็น cartoon หรือเป็นอะไรเรื่องแรกที่เราแบบดูตอนเด็กๆแล้วมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราชอบดูหนังแล้วเราโฟกัสกับสิ่งนั้นได้หรือมันเป็นช่วงเวลาการดูหนังมันช่วงเวลาที่แบบเหมือนเราหลุดอยู่ไปในโลกนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบโตมาก็คือเป็นคนชอบดูหนัง
ชอบแอนิเมชันถ้าสมมติว่าเป็นแอนิเมชันแบบว่าในสมัยเนี้ยก็คือแบบภาพมันสวยมันน่าสนใจมันแบบมันตื่นตาเราอะไรเงี้ย
บ้านอะคิดว่าถ้าเป็น live-action แบบ copy animation มาเป๊ะๆเนื้อเรื่องเป๊ะๆเหมือนมาแบบรีเมคใหม่เป็น live-action อย่างเงี้ยจะไม่สนใจเพราะเหมือนเราติดภาพอะเราฝังใจกับภาพที่แบบเราเคยว้าวกับ cartoon เนื้อเรื่องมันก็ เดาได้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ถ้าเป็น live-action แบบภาคแยกพิเศษแบบ Maleficent อะไรอย่างเงี้ยเป็นภาคที่แบบเหมือนมี side story ของตัวละครเนี้ยเอออันเนี้ยอาจจะอยากดูเพราะมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แบบเราไม่เคยรู้ว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไง
จะคล้ายๆกับกับกับพี่บันแหละ แต่ว่าต้องไปดูอีกทีนึงแหละว่าพอเขาทำออกมาเป็นแบบ live-action แล้วอะมันจะดีเทียบเท่าไหม แต่ถ้าดีเทียบเท่าเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นแหละเออเราคงไปดูเรื่องฉากเรื่องชุดความสมจริงอะไรเงี้ย
ตัวนี้ชอบ live-action มากกว่า เพราะว่าชอบความ realistic พอมันเป็น live-action มันมาเปลี่ยนจากตัว cartoon เป็นคน มันทำให้เราเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันมีความนึกคิดที่เหมือนมนุษย์มากขึ้น หรือว่าการกระทำของตัวละครเนี่ยมันสมเหตุสมผลมากขึ้น บวกกับพวก ซี จี ความสวยงามที่คนได้ทำขึ้นมาให้มันเป็น realistic จริงๆ เราก็รู้สึกว้าวมากๆ ก็เลยชอบ live-action มากกว่า
เราจะดู Mermaid
เฮ้ย
เพราะกระแสมันมาเว้ยกระแสมันเยอะจนแบบมันจะดีหรือไม่ดีคือนึกออกปะเพราะกระแสตอนนี้มันออกไปทางที่แบบค่อนข้างที่จะแบบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามาลองมาดูกันสักตั้งซิว่ามันจะแบบดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะภาพลักษณ์เขาก็เปลี่ยนไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะอะ
อืม
ของแคทก็ดู Mermaid เหมือนกัน
อ่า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 
เพราะรู้สึกว่าแบบว่าเออชอบความแบบแฟนตาซีอะไรเงี้ยมันดูแบบว่าน่าสนใจ
เอา Mermaid เหมือนกันเพราะว่าตามกระแส
เอ้ย อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าโจอะไปเห็น teaser ของเขาในโรงตอนไปดูหนังเรื่องอื่นอะมีความอลังการงานสร้างมีความเวอร์
อ๋อ
<laughs> เวอร์เวอร์ชอบอะไรเวอร์เวอร์ก็เลยคิดว่าเออไปดู Mermaid ก่อนแล้วสามทุ่มค่อยย้ายไปดู barbie อะไรเงี้ย
เอ้ย
เออถ้าแบบบอกว่าฉายพร้อมกันแล้วให้เลือกเข้าโรงก็คงเข้าโรง
เอออ่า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 
Mermaid ละมั้งจะเป็นใครก็ได้นะแต่คนคนนั้นน่ะอาจจะต้องคง character ของสิ่งนั้นไว้อยู่เป็นแอเรียลโอเคใครจะเป็นแอเรียลก็ได้แต่ยังคงเป็นแบบนางเงือกอยู่ใช่ไหมไม่ได้แบบกลายเป็นสปีดโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยสมมติ นึกออกปะเออ
สองคนนี้สาว
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ ยังไงใครเป็นทีม Disney ใครเป็นทีม barbie ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันหน่อย แล้วก็ถ้าชอบอะไรอยากให้เราพูดประเด็นมาถกเถียงเรื่องหนังเรื่องอะไรอย่างนี้ก็กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งดิ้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 ง
กันด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่เนี่ยอยากให้ barbie เนี่ยไปปกครองประเทศชาติ แต่ว่าตัว barbie อ่ะไม่อยากเป็น ก็เลยเหมือนไปสลับตัวเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตโลดแล่นของฉัน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไปเห็นว่าบ้านเมืองของเขาเนี่ยอุ้ยไม่ได้ดีขนาดนั้น
เธออ๋อเหรอ ฉันไม่อ๋อนะ
ฉันอยากมาพัฒนาบ้านเมืองของฉันจังเลย ก็เลยกลับมาเป็น barbie ที่ปกครองประเทศชาติ